ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางมีตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มา1ชนิดครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดละ10 บาทนะครับซึ่งยกมาทั้งหมดด้วยกัน4 ปีพศนะครับซึ่งอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกันครับเกี่ยวกับเหรียญทั้ง4 ปีพศนี้นะครับ ว่ามีลักษณะมีข้อมูลกันเป็นมายังไงครับและที่สำคัญคือมีราคาที่ประเมินไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำทั้งข้อมูลในเชิงด้านการน่าสะสมนะครับทั้งเรื่องราคาที่ประเมินมานะครับ ว่าทั้ง4เหรียญนี้ครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญ 10 บาททั้ง4เหรียญนี้นะครับแสงเทียนก็อยาก จะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของแสงเทียนนะครับ ซึ่ง นั่นก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราไว้นะครับเนื่องจากว่าจะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆจัดทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2538 นะครับ ก็ลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับ สีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับและด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2538 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2538 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านนะครับ7แสนเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ไม่มากไปน้อยนะครับ แต่ก็ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ เนื่องจากว่า มีอายุอานามก็ เกือบจะ 30 ปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เราจึงอยากจะมาแนะนำครับให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ <coughs> ที่เป็น นักสะสมรุ่นใหม่นะครับ ได้มีการสะสมกันได้เริ่มสะสมกันเนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืน สู่คลังสู่กรมกษาปณ์ครับ เรียกเก็บไปเป็นบางส่วนแล้วครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิตที่แสงเทียนเนี่ยแนะนำไปหรือว่ารายงานไปนี่ครับ จะเหลือครบอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับ แต่สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2538 นี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ <coughs> นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2549 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้เริ่มหาสะสมกันเนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประมาณอยู่ที่หลักร้อยล้านขึ้นไปครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องรายละเอียดต่างๆ ครับ เราก็มาควรจะมาทราบ เกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะ2สี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งจะเป็นจุด4จุดนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ มีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกครับให้กับผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2549 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2549 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 128 ล้านนะครับ 903,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เริ่มสะสมกัน อย่าไปมองว่าเป็นเหรียญใหม่เหรียญเก่านะครับ นักสะสมเหรียญ ก็ชอบมีความสุขนะครับ ที่ นั่งมองเหรียญเวลา เอาเหรียญมาดูมาเช็ดมาทำความสะอาดดูนะครับ ไม่จำเป็นว่าเหรียญใหม่เหรียญเก่าครับเก็บได้ทุกที่นะครับ เพราะ ว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2549 นี้ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียน อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ไปมองหาเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษในราคาอาจจะถึง 500ถึง800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ และยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับแล้วก็นะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศ 2535 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับเหรียญปีพศ 2535 ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะเป็น อักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2535 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ 805,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับเป็น อีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมมากๆนะครับแล้วก็อยากจะเป็นแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้เริ่มหาสะสมกันซึ่งเหรียญปีพศ 2535 นี้ครับ แสงเทียนเองก็มีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับ ซึ่งว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ สำหรับราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญรุ่นปีพศ 2535 นี้ครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นคือเหรียญปีพศ 2537 นั่นเองนะครับ ลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2537 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2537 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่150 ล้านนะครับ 598,831 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มมองหาเริ่มสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2537 นี้เราก็สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2537 นี้ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC จึงอยากจะมาแนะนำนะครับ ให้สะสมกันเหรียญกัน สะสมเหรียญนะครับ การสะสมก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเงินเก็บเงินออมมากแค่นั้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ